คุณ ถ้าลังเสือกับเป็นตาน้อยใจอยู่
ประกาศยังบาดนี่
รถหนองบัวลำพู
เออ
แม่มึงข้อคุ้ยคือก่อไก่เนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ ย
ก่อไก่
กอไก่ รอเรือสาม
งองู
งองู
เอาตี สายตาเง่าเนาะสู กอไก่งองูสามห้าเก้าเจ็ดสามห้าเก้าเจ็ดหนองบัวลำพูขอให้โชเฟอร์ไปขยับรถด้วยด่วน
ด่วนด้วย
ด่วนด้วย แต่ว่ากูว่าสงสัยยังดอก
สงสัยอย่าง
สงสัยอย่าง
ที่กว้างสิตายก็จะได้ขยับรถเอา เจ้าไปจอดแง่จอดซิ่งไว้เงี้ยผู้ใด
ขันสีเมียไว้ปฏิหารรุ่นจอดไปทงหน้าผมได้มันจะไปผู้ใดขยับยาก ท่านได้เหมือนได้ในจง
ไม่อย่างอีก
ยังอีก
คุณสมบัติ
อ่า
ไปหาเพื่อนอยู่ทางเข่างานนี่ด่วนนี่ตรงติดถนนเนี่ย
เออ ค่ะ
อ่า
คุณสมบัติเพิ่นบ่ได้บอกรายละเอียดนามสกุลกับบ่ได้บอกมากมิจักสมบัติออกไปให้หมดเลยค่ะให้เพิ่นเรียกเอา
โอ้บัดนี้
ไม่หยัง
ไปพูดบักสมบัติการเต้นเนี่ย
จะไปบอกว่าได้อยากคุณสมบัติข้างนอก
เอากระสมบัติการเต้นเพื่อกันไหม
มันเป็นสมบัติอยู่ข้างใน
ผู้ใหญ่ใจดีของเฮาปีนี้บ่ได้มีแต่สบู่อาบน้ำฟอเล่เท่านั้นค่ะพี่น้องขา
ไม่อย่างแม่แม่
เฮายังมีเครื่องดื่มโอที่ที่เพิ่นมาจัดกิจกรรมแจกแถมพี่น้องไปแล้วรสชาติอร่อยกลมกล่อมง่วงเหงาหาวนอนกินหอดคิดถึงได้กับเครื่องดื่มโอที่
อ่า
มีตามตู้แช่ตามร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านสะดวกซื้อน้ำบานเฮากับมีนะครับพี่น้อง แล้วก็ป้ายเขียวๆนั่นคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดบวมเซลลูเลตค่ะสำหรับสายดื่มสายเหล้าสายเมาสายดื่มเหล้าเป็นประจำสังสรรค์กันอยู่บ่เศร้าเหตุเกิดอาการบวม
ค่ะ เป็นจังไหนล่ะแม่
ว้ายนี่ค่ะเซโลเลตล้างตับขับสารพิษออกจากร่างกายลดอาการเมาค้างได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผลที่พนาน่ะนะค่ะ
ฟังเด้อผู้ใดมักกินมักดื่มนะคะและอีกอย่างอีก
อืมแล้วก็ ปุ๋ยประกายลุงปุ๋ยมรกตตราลุ่งอรุณ
เออ
เห็ดไห่เห็ดหน้าเห็ดอ้อยเห็ดมันได้ผลผลิตบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้เข่าบ่ล้นเล่าล้นช้างคือหอดคิดถึงปุ๋ยมรกตตราลุ่งอรุณ
ค่ะ
เพิ่มพูนผลผลิตให้กับเกษตรกรต้องปุ๋ยมรกตตราลุ่งอรุณ
ค่ะ
ปุ๋ยไส้เข่าเนี่ยคือปุ๋ยเคมี
ปุยใส่หีนี่ก็หัวค่อยเสีย
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ยอีนี่
อีห่ามึงเอ้ยเนาะ
นี่เนาะ
แนวมากเนาะ
จะเป็นระวังมึงแงกค่ะเอาไปถามได้บาทนี่
เออ
ถามอย่างค่ะ
ไม่หยัง
เป็นอีไหนซ้อนหมูมาบอกหมอลำก็มือนี่
อืมนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
ไม่หยัง
พ่อเต้ากูแต่แต่หาโมงแรงสบัดนี้ประเทศสอดเงาหนาพ่อว่ามาอยู่
พี่น้องเอ้ยกระเทยน้องหานเป็นอย่างที่เสือบ่ได้เด้อกระเทยเบ้าให้เอาเก่ามาหากระเทยนัดสิบมันมาเที่ยงกระเทยนัดเที่ยงมันมาหกโมงแรงที่ให้นัดหมูไปเบิ่งหมอลำนัดตั้งแต่ห้าโมงแรงบ่ทันได้สอดฮอดเดี๋ยวนี้พี่น้องคอยมาเงินมางอมาแท้เอาหมูเจ้าเดี๋ยวเบิ่งอยากขึ้นมาเดี๋ยวเบิ่งหมูข่อยสันเอา
พ่อหามันบ่กัน พี่น้องสนใจยัง พี่รองที่ห้าพูดพูด
เฮ้ยผีหลอกอีผีผีหลอก
ไว้
นรชาติวังวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกางางางา
โอ้ ย
แม่มึงตายดิ
อ่ะ
กระแจ็คแล้วเนาะออกมาจากมุมปลาที่ข้าดิตัดกับมันผีหลอกไว้ล่ะ
ไปไม่จงไปสัมภาษณ์นะไม่จง
เดี๋ยวถามมึงก่อนว่าเรามาแต่ใส่
มี
ปบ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 
เออเออ
วาย เอาสุขเบากันรู้เลี้ยง
สัตว์บกกับสัตว์ปีก
อาจารย์จะเอาเอาใหญ่
เออ
มันเป็นอีหยังไม่แง่ขโยกขยเยกอยู่แท้
ขาห่างเถอะ
ปวดเขียว
ปวดเจียวขาห่าง
เอา ปวดแขวมันเกี่ยวอย่างกับแยงเดี๋ยวนี้
โอ้ยยังจะสิก็จะปวดขาหูใจกูถามซะแตกสิ
อะ
คือตอบกวนทบนิสา
ก็เป็นห่วงมูห่วงพวกนั่นแหละปวดขาไปหาหมอไป
ไปมาแล้ว
หมอมาเป็นหยังบัด
โรคเก้า
โรคเก้า
อืม
หมอห้ามหยังบ่
เอากินไก่
นั่นแหละให้มึงจะไปโรคเก้ากับไก่นี่มันเป็นของมาถือกันนี่ฉะนั้นห้ามกินไก่
กูกะว่าที่อดนะมื้อนี้อดบ่ได้
ก็สิอดบ่ได้
กูใส่ซื้อข้าวมันไก่มาฝาก
เกี่ยวอะไรกัน
กูยันเขามาหักกูเรียกหอดกองฟุ่ม
ปุ๊บ
แม่มึง
แสดงความรักให้เขาเบิ่ง
เพราะแต่กูกินแล้วคนนี้จากกูนอนไห้อยู่ผู้เดียว
เออเขาบอกเลิกมึงตี
กูปวดขา
สว่าตายใช่เขามันไก่น่ะเนาะ
เออ
อย่างแรกคือบ่ได้
เป็นหยัง
กูปวดขี้
ปวดขี้จะไหนนอนห้องน้ำมันก็มีให้อยู่
เออ
ตอนนั้นเป็นอย่างอีหาเออ
เป็นหยัง
กูปวดขี้แต่เมื่อวันที่แรกคุณ
เป็นจะไหนบัด
แต่เมื่อเช้า
เป็นไหน
กูได้ได้ขี่อยู่
มันก็มาขี่
กูไม่เห็นอะไรเพียงเดียว
อยู่วัดป่าปุ่นน่ะ
เฮ้ยก็จะยากไปกูอยากกูขี่มาก่อน
ไป พุ่นไปหาคุณแม่เจ้าภาพพุ่นเร็ว
ไหน
นั่นนี่หุ่นใจหุ่น
เออ
ไอ้เจ้าภาพ
นั่นนี่
เจ้าภาพติน
เออพวกมาไล่ผู้ตอนนั้น
เออ มันมาคือเจ้าภาพแต่
อ้าว
อีแห่นี่ปอบมึงเอ้ยคนเล่นโซขึ้นไป
ไอ้
เออ
ดอก
เมื่อสิให้เพิ่นติดป้ายใส่หลังหุ่นดี
จังจังมาจังสัน
เจ้าภาพที่ดีหรอนี่สิผู้มันจ้างเขาตินี่
แมน
เออผู้จ้างเขาได้นี่
แมน
ขย้อนมันว่าดูคนอย่าดูภายนอกเลยไหม
เอามาว่าอวยเข่าเข่าดีทีนี่
เล่าผู้งามมีออร่ากระรอกกระเดียมัน
เออ
ขอบคุณค่ะ
ก็ได้
เดี๋ยวให้ถามเจ้าภาพจักหน่อยนะค่ะ
อืม
ครับ
เสียงไปใส่เบิดคือบ่ยัง บ่ไปน้ำหมอล้ำเบิดแล้ว
เอ้ย
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ เออ
ร่ำรวยร่ำรวยนะผู้ใดซักผัดกะเพราข่อย
ได้
ข่อยบ่ขายสองหมื่นแล้วข่อยเจ๊งจะบ่หูจักเตีย
ขอบคุณผู้จัดการแห้ง
รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ผู้จัดการแห้งนะครับ ขอบคุณครับผู้จัดการแห้งขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณเจ้าภาพนะสวนยักแมวไม่หยัง ไปไปเอา
งาน
โอ้ยมึงกับม่อมปีใหม่มาได้นอนทายางมึงเนาะ บุ
ศาสตร์ผู้ใดคือบ่มีผู้มานั่งนี่ปู
ย
ขอบคุณค่ะ
ไปผู้แห้ง
มารยาทเนาะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ่ะอันนี้อีแม่อัมพรจากห้วยเกิง
ไปก่อน
อืม แม่อัมพร
แม่อัมพรนะคะ
แม่มื้อนี้คือบ่มีข้าวโขก
เย้ย
อ่า
ได้รับเจ้าภาพแล้วเท่าไหร่นั่น
นับหยังบาดเหนียว
เอา มึกสิไปนับอีหยัง
สองร้อย
อ่ะ กระสองร้อยก็ได้สองร้อยทุกคนเพิ่นเฮ็ดไปแต่ว่าสามร้อยห้าสิบพวกเพิ่นแจกเบิดทุกคน
เออ
เนี่ย
ไม่อยากได้สองร้อยบ่เอานี่
เนี่ย
แจกป้าแจ๋ภูลพัฒน์มึงเสียวบ่
อันนั้นของไผ่มีหมูตู่บ่ล่ะ
ทั้งหมดของทีมตลก
โอ้ยปาดผู้ใด
ผู้ใดซื้อจ่า
ป้าแจ๋จาก ยู เอส เอ
น้ำแน่พันนะ
ปาด
สอรอแล้วนักดนตรี
เอาไปว่าเขายังบาดนี่
ปะโต ซอกกูจะถือเจ้าภาพทั้งสี่ตารางงาน
เป็นยัง
เอ้ใจดีเติมด้วยเจ้าภาพเลย
เออ
หารังวัดจ้างไปทำไมเขาจะบาทไหน
เออ
เจ้าภาพเลยแต่ว่าใจดี
ก็ว่าใจดี
ขันมันไม่แจงในนักดนตรีก็อยากได้น้ำที่หลังไอ้เจ้าภาพโอนส้นโต
แล้วนักดนตรีเขาก็อยากได้ไปซื้อยูซื้อกิน
ว้ายขันเขาไปซื้อกินกูว่าปากเลย
แมน
อ่ะมันเอาไปซื้อยังสัตว์
ไปซื้อมาพวกเรา
เอ้ย
ว้าว
จัดการแม่จง
เอาอีนี่เป็นคนหลายๆลูลาฟ้าเปียจังไหนจะมาเขาจะไปซื้อยาบ้า
ว่าอย่าบ้าแต่เหิงมัน
มึงอาซื้อมามาสู่
มาเห็นอ่อนมันสูบได้ตีปอบ
ก็มามามาหินอนจะที่แรกสั่น
เอาว่ามาให้ซื้อมันสิตายตี
อ่า
มันจะไปว่าอย่างเรื่องยาบ้าอีห่ามึง
ใจผิด
เป็นไง
บ้านกูรู้เลยบ่มียาบ้าจากเมตร
เอาบาด มึงก็หุ่นจากว่าบ้านปู่ลูกบ่ไม่ยาบ้า
เอากูมาว่าแต่เก็บพวกสองกูย่างหาซื้อบ่มีไผขายกูมัน
ว้าว
เอากูจะไป
อันนี้ขอบคุณป้าจ๋าเด้อค่ะป้าจ๋าจากยูเอสดีให้สุขภาพแข็งแรงลำลำด้วยๆเด้อ
เออเออเออ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ย
เออเมื่อก่อน
ซื้อมาเนี่ย
ว้าว
ที่นี่ก็ได้เนาะ
นักดนตรี ก็ไปเอาแล้วมัน ได้หลายก็ห้องไป
มีเฮาบ่
พวกไงก็มึงเอียกเยี่ย
มึงมือเอื้อนกูสิตีกลอง
เอา เอาไปมันก็สิตีกลอง
ถ้ากูได้คือเขา
มึงอย่าไปงืดตีกลองกระแซงมึงเห็นพ่อมาให้บ่นั่น
แม่ง
บิดมอเตอร์ไซค์มาจากอุดรผู้เท่านั้น
อ่า
เอามันคือหัวจักเพิ่นสา
กูรู้แจกกับเล่าตัวเม
โอ้มือหนองว่าซ้อแล้วก็ไปด้วยเฮา
นี่
เออนี่ละมือน้องว่าซอกกันไป
พุ่น เอามือหนองว่าซ้อแล้วคือให้เฮาอยู่เอา
เอา เอา ไม่อยากจะแลนบึ้มบึ้มแม่สั่นมันนี่
โอ้ยนอนสุขกระได
ขอบคุณค่ะ
เจ้าว่าเพิ่นสิให้บ่ให้เนาะ
ขึ้นบนรถนั่น
อืม
ว่าเขาได้เขาได้กูก็ไม่ได้ซีเรียสอีหยัง
เอามาขึ้นสิบ่ได้ซีเรียส
เงินเขาก็จำเงินกู
เอาเกี้ยวหยังกันกับมึง
เขาเป็นผัวกูเนาะ
อ้าว ที่นี่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
จะได้จะว่าเขาเป็นผัวเจ้าของยังงานโอ้ย ทายางแหมเป็นตะม่อมสงกรานต์บ่ละหญิง
จังสันละกิน
ภาษายังสงกรานต์นี่หาเมือง
เป็นหยัง
แต่ปีใหม่กูก็ผ่านมาได้แล้ว
จังไหน
<coughs> โอ้ โอ้ยเนาะ
ปีไม่ได้แกะหอยแครงน้ำเขายุติลา
เอียง
แกะหอยแครงได้กินยุติ
ว่าจะเป็นปึกเนาะแก่หอยแข้งพะนะ
เอาเห็ดจังสันหอยแครงก็สิมาแกะตี
กูก็ซื้อซุ้มแก่แล้วตัวจะไปซื้ออย่างตุ้มปึกเนาะคนมีเงินใช่ไหมโอ้ยจะได้จะไปซื้อกูซื้อซุ้มมีเปียกปึกแค่
เอามัน เอามันแสบยุติ
แต่บอกหอยแม่กูกูก็ไม่ได้แก่เสียเด้อ
เอาเข้ามาได้แกะ
กูก็ซื้อซุ้มแก่แล้วตัวปึกแก่
จักแล้วเป็นห่วงย่านแกะหอยแครงบ่ได้กินสนอง
เนี่ยไหนแม่
เพิ่งใส่ไฟให้เป็น
หัว